บอกว่าอะไร
น้ำไหม
ให้ในน้ำไม่ได้ ไม่ได้ ให้อาหารสงกรานต์
ให้อาหารสงกรานต์โอเค
แมวแมวแมว
ก็ยังทำผิวไม่ได้ค่ะ คือเขาก็เขาก็จะบอกว่ามันต้องดูแลจากภายในจริงๆ เขาก็รู้เริ่มดูจากปัญหาของตัวเอง แล้วก็ผลิตเองลองใช้เอง อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดเลยเขาไปหา
With Valerie K one C. Chanel Thai Emma K one C.
คุณแอนโดยตรงเลย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเลยพบกับคุณแอน จักรพงษ์
แม่อุ้ม เป็นวันเดียวกันกับที่แอนเป็นผู้หญิงเต็มตัว แล้วน้องน่ะก็คือเริ่มอยู่ในท้องวันที่หนึ่งของผู้หญิงอุ้มบุญ แอนก็เลยโทรศัพท์กลับไปคือน้องจักรวาลที่มานะคะ ให้มันมีความ เข้มแข็งนะคะ ลูกๆก็เปรียบเสมือนกับเราที่อยู่นะคะในกาแล็กซี่นี้นั่นเองนะคะโดยโดยหน้าผมนี่คือเป็นมาสเตอร์หนึ่งสามครับ
ซื้อชีวิตของตัวเองด้วยเงินทุกบาททุกสตางค์
แล้วก็หามาได้ด้วยตัวเอง
และหามาได้ด้วยมือสองข้าง
ถูกต้องค่ะ ถ้าอยากได้ก็ต้อง plan แล้วก็ต้องขยันมุ่งมั่นแล้วก็